เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Fire Force Online เช่นเคยนะครับผม เกมนี้เรียกได้ว่า โอ้โห กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยสำหรับผม แล้วก็ในส่วนของผู้พัฒนาก็มีการอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ เอาแล้วไอ้นี่ใครวะเนี่ย มึงใครอ่ะ ไอ้ดาเคนนี่ใครวะนะ ใครวะ อ่ะ ช่างมันกันแล้วกัน โอเค วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ ทั้งหมด 3 คนนะครับ จะมีน้องเม้ง น้องโอม แล้วก็น้องเจนครับนุดเด้านะครับผมอ่ะกล่าวทักทายคนดูได้เลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องเป็นอะไรเขินกล้องเหรอพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วไอ้คำนุดเด้ามึงไปอุ้มใครเขามาเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มึงไปอุ้มใครเขามา เอาเขาไปส่ง เอาเดี๋ยวเลือดสาด เรียบร้อย เป็นศพ เรียบร้อยไปกับสายฝนอ่ะท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมได้รับในส่วนของตัว คอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะครับ ก็คือแฟนคลับเกมนี้ผมมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามา แต่ก็ มีในส่วนหลายคำถามที่ผมตอบไม่ไหวแล้วนะฮะจะต้องตอบจริงๆคำถามนี้ ไฟแช็กซื้อที่ไหน <laughs> เจอเยอะมาก ไฟแช็กซื้อที่ไหนครับพี่อ่ะ ก่อนที่ผมจะเข้าคอนเทนต์หลักขอตอบคำถามก่อนเลยว่าไฟแช็กซื้อที่ไหนนะ มาท่านผู้ชมมาดูนี่นะ กลางเมืองมันจะมีตัวน้ำพุอยู่ถูกไหมมันจะมีไอ้ผู้ชายเสื้อฟ้ายืนแอคนะครับ ให้เดินมาจากข้างหลังเขานะ นี่เลยคุณจะเห็นโรงงานที่เราจะเคยไปขน quest ระเบิดนี่ตามผมมานะครับ นี่เลยทางนี้เลย นี่เลยคำถามยอดฮิตไฟแช็กซื้อที่ไหนนี่ <laughs> อ่ะซื้อให้ดูด้วย200นะครับ ซื้อที่นี่นะ ตามนี้เลยผมซื้อไม่ได้เพราะว่าผมอยู่เจน1นะครับ ไม่สามารถซื้อไฟแช็กได้นะครับผม อ่ะเรามาเข้าคอนเทนต์หลักกันดีกว่า ก็คืออย่างนี้ผมเจอหลายคำถามมากเลยว่า พี่เวล30เวลตันแล้วหรอ เวล30อัพ rank ต่อไปยังไง เกมนี้เวลตันเท่าไหร่ ใช่ไหมฟาร์มเวลที่ไหน ฟาร์มเวลยังไง อะไรแบบนี้ เยอะมากคำถามพวกนี้ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับ หลังจากที่คุณเวล30แล้วสิ่งแรกที่คุณควรทำ คือการลง rank PVP ครับผม ลง rank PVP โอเคท่านผู้ชมวิธีแรกนะครับ วิธีลง rank คืออย่างนี้ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน การลง rank เกมนี้มีทั้งหมดด้วยกัน2วิธี วิธีแรกคือการลง rank หน้าเกม ตอนกด play หน้าเกมอะครับมันจะมีคำว่า ranked ให้เข้าไปจับคู่สู้ตรงนั้นก็ได้เช่นกันนะครับนั่นคือวิธีอัพ rank วิธีที่ 1 แต่ว่าคุณจะต้องชนะเท่านั้นนะ แล้วในนั้นอ่ะแม่งจะมีแต่ปีศาจเยอะแยะไปหมดเลย เจอแต่คนเก่งๆอ่ะเรียกได้ว่าอัพ rank กันยากมากๆ แต่ถ้าเกิดใครมีเพื่อนเนี่ยจะได้เปรียบ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณจะสามารถนัดกับเพื่อนกดในนั้นได้ ก็คือสมมุติว่าคุณมีเพื่อนใช่ไหม คุณกดจอยตามห้อง ranked เข้าไป พอคุณจอยเสร็จปุ๊บ คุณก็นับ 1 2 3 แล้วกดพร้อมกัน จะมีโอกาสเจอกันสูงมาก ถ้าเจอกันเองเราก็แค่บอกว่าตานี้ใครจะยอมแพ้ ใครจะชนะอะไรแบบนี้ แค่นั้นเองนะครับผมทำแบบนั้นวนไปเรื่อยๆนะครับ จน rank 50 เลย ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ชอบวิธีนั้นก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้เรากด M ขึ้นมาครับ มานี้เลย Elite Mission ครับ ให้กดจับคู่ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวโอมจับคู่ให้พี่หน่อย โอมอยู่คนละฝ่ายกับพี่ ใน ranked ข้างหน้าครับ มันจะสามารถกดจับคู่ไปเจอทีมเดียวกันได้ แบบอย่าง Fire Force ก็สามารถกดจับคู่ไปเจอ Fire Force สู้กันได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีนี้เราจะต้องสู้กับฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าเป็น Fire Force ก็ต้องสู้กับไว้ขาดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองไปสู้ก่อน นี่มาถึงมันจะเป็นการยึดจุดแบบนี้เลย คุณจะเจอกับฝ่ายตรงข้ามนี่ สมมุติว่าตาเนี้ยผมเป็นฝ่ายอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าไปยืนแล้วเลขมันจะลดหรือมันจะเพิ่ม อ๋อเลขจะลด ตานี้ผมเป็นฝ่ายกัน ผมต้องอยู่กันให้ครบ200วิ ส่วนคนยึดเนี่ย ก็จะต้องมาฆ่าผมเพื่อยึดจุด ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวลองสู้กันดู โอ้เอาเลยเหรอใจเย็นไอ้หนุ่ม เอ้ย รู้จักนารูโตะหรือเปล่า นี่ อ่ะ สมมุตินะครับว่าผมเนี่ยยื้อจนเขายึดจุดไม่สำเร็จใช่ป่ะเนี่ย สมมติว่าผมมาสู้เขาไม่ได้หรอก แต่ผมอะไม่ให้เขายึดดูเวลาที่เหลือนะ ก็คือเขาจะต้องยึดจุดให้ได้ประมาณ100 กว่าวิเขาถึงจะชนะนะ แต่ว่าผมอะยื้อจนเวลาจะใกล้หมดแล้ว เนี่ยพอเวลาหมดปุ๊บผมจะเป็นฝ่ายชนะปุ๊บ Elite Mission Success เห็นไหมแค่นี้เองนะครับ พอผมชนะปุ๊บใช่ไหม rank ของผมก็จะขึ้นแต่ว่าปัจจุบัน rank ผมมันยังไอ้นี่นะ เก็บหลอด EP ไม่ครบ แต่นี่ปัจจุบันผม rank 37 แล้วเรียบร้อยใกล้ 40 แล้วนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการอัพ rank นะครับ ก็จะมี 2 วิธีเนาะก็คือสู้กันหน้าเกมนะครับ กับเข้ามากด Elite Mission ในนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวส่วนที่2นะครับคำถามต่อมาว่าพี่หลังจากเวล30ฟาร์มที่ไหนดีที่มันจะได้เวลเยอะๆเพราะว่าหลังๆเนี่ย พูดตามตรงว่าไอ้ quest โทรศัพท์เนี่ยถามว่าได้เวลอยู่ไหมมันก็ยังได้อยู่นะครับแต่มันได้น้อยมากเลย นะมันจะมีวิธีฟาร์มเวลพิเศษอีกวิธีหนึ่งก็คือการฟาร์มบอส เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปดูบอสด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบอสกัน โอเคผมตัดมาห้องบอสเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องบอสนะครับและอันนี้คือคนที่จะมาแย่งบอสผมแล้วคุณดูเอาไว้นะว่าใครที่คิดจะมาแย่งบอสผม จะเป็นแบบนี้เข้าใจไหมฮะ เพราะงั้นอย่าแย่งบอสผมนะเข้าใจหรือเปล่า โอเคมันไปละ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องบอสนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตีมันก่อนเดี๋ยวบอสจะไม่ตีเรานะสังเกตดีๆ อ้าว อ๋อไอ้นี่มันไปแตะบอสเอาไว้แต่สังเกตนะบอสจะไม่สนใจคนอื่นเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่ใช่คนที่เปิดบอสก่อนบอสจะไม่ตีเราและนี่คือแหล่ง EXP ที่ดีที่สุดหลังเวล30ครับผม นี่เลยตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์การฟาร์มบอสนะครับ สมมุติว่ามีคนเดียวสมมุติว่ามีคนเดียวน้องโอมลองสาธิตให้ดูซิว่าสู้คนเดียวสู้ยังไง นี่ skill บอสมีอยู่เวลาด้วยนะ The World The World
เออ
ไอ้บอสมันจะเปลี่ยนโหมดเปิดดาบตอนเท่าไหร่
สนใจไป
หือ
ตอนเลือด
500ป่ะ
เอ่อ ใช่
บอสเปิด
เดี๋ยวออก
อะไรนะครับ
ดาบเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของเฟส2นะมันจะ spam skill เยอะขึ้นแล้วก็มี skill blink เข้าหาตัวนี้ต้องระวังดีๆ นะครับแรงมาก
มีผมมีทิกเผมมีทิกเ
แรงมากเห็นป่ะ ทุกอย่างมันจะอัปเกรดขึ้นนะ skill ให้ระวังกันด้วยนะหลังจากเฟส2มันจะโหดมากๆเลย
ไอสองมันจะไม่ค่อยทุบพื้นนี่
ใช่เหรอ
ไอทุบพื้นของไอที่แบบจอบล็อกอะ
อ๋อ
มันจะเป็น skill ปาดแทนพี่
นี่ไงเรียบร้อยท่านผู้ชมดูเลือดผม โอ้โหโคตรแรงแต่คนที่ยืนหน้าบอสเจ็บสุดนะ ยับ
เดี๋ยวผมมี
ยับ
วิธีตีอยู่ผมมีวิธีอยู่ ปั๊บปั๊บบล็อกได้
อ๋อบล็อกได้หมดเลยเหรอเวลามันตี
อืม บล็อกได้หมดพี่จะเป็นไอ้ skill ที่มันจะเนี่ยแหละเนี่ยแหละพี่กดถ้ากดเคาน์เตอร์แล้วก็พี่ก็ skill ใส่ แต่ตอนนี้เลือดผมมาโดนเพื่อนจริงๆอ่ะตอนนี้
เรียบร้อยชะตากูขาดแล้วทุกคน มันจะ finish กูแล้วไม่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 โอ้ยเกือบ
ไป
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมสู้ได้นะผมสู้ตรงไหนได้ผมสู้เป็น
สดชื่นมันตื่นใหม่ อ้าว shit man
อ่ะไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน
อ่าฮะ โดนต่อเนื่อง นี่ไง M4
ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน ปุ๊บ ฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยไม่ต้องตีมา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 เลือดเต็มอยู่
โอ้โห
เนี่ยพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยบล็อกอย่างเดียวอะ
โอ้โห
เห็นปะบล็อกอย่างเดียวเลยเนี่ยแล้วพี่ก็รอเคาน์เตอร์
อ๋อนี่คือวิธีสู้ใช่ไหม
อ่ะไปเลยได้อยู่ อ่ะแล้วก็ตอนมันปัดดาบพี่ผมมีวิธีตอนมันปักดาบเข้ามา ปุ๊บพี่ตีได้เลย
อ๋อ
ปุ๊บ แล้วพี่ก็กดกัน
shit man เลือดกูไม่รีสักทีโอ้โห
ไอ้ยผม
ยิงแบนหนึ่งนัด
อันนี้โทรเลยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
นี่สวย
ไม่โดนไอ้เหี้ยแม่กูโดนใครวะเนี่ย
บอทตายแล้ว
แล้วกล่องกูอยู่ไหนวะ
อ่ะ หลังจากนี้คุณจะได้ ตังค์นะอีก300 บาท นะครับ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเรามาดูเลเวลกันนะครับผมได้เยอะไหม ต่างไหมวะ เอ้ยทำไมเวลมันไม่ขึ้นเลยอะบั๊กไว้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูพูดไว้ซะว่ามันได้เยอะแต่มันแทบไม่ต่างเลยนะ หรือว่าไม่ขึ้นเลยวะนี่ อ่ะเอาเป็นว่า <laughs> ขึ้นไหมไม่รู้นะแต่รู้สึกไม่ต่างอ่ะแต่คุณอาจจะต้องกลับไปทำ quest โทรศัพท์แล้วล่ะผมว่า นะครับผมแนะนำ quest โทรศัพท์ดีกว่า เอ้าใครอะ เอา โถ่เอ้ย
เออเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ตื่นขึ้นมาก่อนตื่นขึ้นมา
คนบ้านเดียวกันพี่
ตื่นขึ้นมาก่อนตื่นขึ้นมาก่อนตื่นขึ้นมาก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Payload Event อ่ะแล้วก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่คุณจะสามารถรับ EXP ได้เหมือนกันนะ Payload Event นี่ก็มีในส่วนของ EXP นะแล้วก็เงินด้วย นะครับแนะนำให้ไปเล่นนะอันนี้จำเป็นมากๆเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมว่าน่าจะครบทุกอย่างแล้วนะสำหรับ วิธีการอัพ rank วิธีการฟาร์มเวลวิธีตีบอสนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้ว แต่ผมจะแนะนำนิดนึงนะครับคลิปหน้าอันนี้ spoil เลยนะคุณเห็น item ชิ้นนี้ไหมครับ สิ่งนี้เรียกว่า Augment ครับผมมันเป็นการอัปเกรดในส่วนตัว skill นะครับให้มีเอฟเฟกต์เสริมขึ้นมาเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนว่าอันนี้หาจากไหนใช้ยังไงใช้แล้วได้อะไรแล้วมีกี่ชนิด นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่อง Augment กันแบบละเอียดละเอียดเลย นะครับ spoil ไว้ก่อนนะคลิปนี้ยังก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆให้ช่องนั้นไงกันด้วยนะครับเอ้ยมึงจะตีกันทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้เม้งมึงก็เลิกเอาตูดพี่มึงได้แล้วกูรู้ว่าตูดพี่มึงอวบ
โอ้โห
โอ๊ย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 แอบพูดเรื่องตูดไม่ได้เลยเนี่ยคนชมรมคนชอบตูดนะท่านผู้ชม
โอ้ย
ไปดีกว่าบายจ้า